แล้วก็ฝากงานด้วยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มประกาศ กลุ่มปิดลิเก งานไหว้ครูบ้านบารมีแล้วค่ะ ตอนนี้เราทำแบบฟอร์มออกมาเสร็จแล้วกำลังจะเริ่ม ประกาศคุณลุงฟ้าบอกนะคะ คุณลุงฟ้าออกแบบกับคุณยิ้มใหญ่อยู่ค่ะเพิ่งจะเสร็จ เตรียมตัวเตรียมใจรอซื้อกันนะจ๊ะนะจ๊ะและที่แม่ไหว้ครูปีนี้นะแม่ตัดสินใจไหว้วันศุกร์กับเสาร์ เหตุผลที่ไหว้วันศุกร์กับเสาร์เพราะว่า เรา อยากให้แฟนคลับมา วันศุกร์แล้วก็ค้างดูวันเสาร์ พอกลับไปบ้านวันอาทิตย์ได้พักผ่อนหนึ่งวันวันจันทร์ทำงานได้ป่ะล่ะ ดีมาก จริงๆทุกคนเห็นด้วยไหม ที่เป็นวันศุกร์กับวันเสาร์เนี่ย เลิศมากเห็นไหม เพราะว่า แฟนคลับเราส่วนมากเขาก็จะทำงานกันอย่างเงี้ยใช่ไหมทีนี้เราก็รู้แหละว่า เราไหว้ครูสมัยก่อนเราจะไหว้พฤหัสพุธพฤหัสอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วอ่ะคนก็ขอร้องว่าอยากมาเที่ยวนะไม่ใหม่ ไหว้ขอให้มันเป็นวันหยุดได้ไหม เราก็เลยมองว่าเอางี้แล้วกัน เราเคารพพ่อแก่อยู่แล้วใจรักอยู่แล้ววันไหนก็ดีวันศุกร์ก็ดีไงฮะนะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขไหว้พ่อแก่ก็เป็นวันศุกร์ที่3กับวันที่4วันศุกร์จะเป็นลิเกวันที่4จะเป็นคอนเสิร์ตนะคะ ดีดออกไป ตกลุงดาเนี่ย อะไรคะ แม่แมวเขียนไหมดีดออกไปตกลุงดาเนี่ย อะไรคะ ก็คือจะเป็นวันศุกร์กับวันเสาร์ เพราะว่าเรามองแฟนคลับมาดูใช่ไหมวันศุกร์มาหาที่พักแถววันเสาร์งานหยุดแล้วพอเลิกวันเสาร์ปุ๊บบางคนยังกลับไม่ได้ก็กลางคืนก็ค้างก่อนแล้ววันอาทิตย์เดินทางกลับถึงบ้านก็ทำงานได้วันจันทร์นะคะแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเรามองว่าแฟนคลับเราจะไม่ค่อยสะดวก <coughs> ถ้าเป็นพุธพฤหัสเงี้ยแฟนคลับเราทำงานเงี้ยบางคนก็จะลางานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะขอเป็นวันศุกร์และวันเสาร์นะจ๊ะปีนี้ 3-4 ตุลาทำตัวกันให้ว่างนะคะและให้มาให้อบอุ่นแบบปีที่แล้วนะจ๊ะ จัดที่เดิมไหมแม่ที่เดิมค่ะไปจองไปบอกหลวงพ่อที่วัดปากแรดแล้วจอง5วันวันที่1ที่2เราจะเตรียมสถานที่ 3-4 จบวันที่5เก็บของให้วัดอีกวันหนึ่ง ที่เดิมค่ะ จองได้เลยนะคะจองที่พักกันได้เลยมานะจ๊ะขอให้คนถึงแม้ว่าจะไม่มากกว่าปีที่แล้วให้เท่าปีที่แล้วก็ยังดีหรือจะน้อยกว่าปีที่แล้วเราก็ไม่เป็นไรขอให้ตรงกับ ที่ทุกท่านหยุดและทุกท่านมากันได้นะคะ ว่างทุกวินาทีค่ะ งั้นเอ๋ไปวันที่เอาโหชอบมากเลย <laughs> เก็บของเนี่ยแต่ไม่ต้องละค่ะมาก่อนเลยค่ะมาอยู่ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่5แล้วค่อยกลับค่ะ นอนวัดกับพระได้ไหม ไปนู่นอีก อยากไปมาสิคะคุณลิน จองที่พักแล้วค่ะ2 3 4นี่ แจ๋วมากแจ๋วมาก แจ๋วมากค่ะ จองกันเลยนะคะตุลาค่ะ ใครจะมา ช่วยงานก่อนก็ได้ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะใครจะมาอยากจะมาว่าหนูไปช่วยวันนี้ละกันหนูไปช่วยทำกับข้าวให้คนงานกินหนูไปช่วยจัดแต่งสถานที่อะไรได้หมดนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ แล้ววันที่1ที่2เราก็จะเคลียร์สถานที่แล้ว3 4เป็นวันงานวันที่5วันเก็บของค่ะ อยากให้อยู่วันที่5เยอะๆจัง ช่วยเก็บของด้วย <laughs> นะคะตามนี้เลยนะคะ ถ้าเราไว้ผมหน้าหมาหน้าเราจะเป็นยังไง